เฮ้ยฉากใหม่ เอาไปให้ใครอ่ะ เฮ้ยนี่มันกองทัพพวกโถส้วมนี่ เอาละครับสวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ MOBYDICK Channel ตอนนี้เรากลับอีกแล้วสำหรับการ reaction โลกคู่ขนาน Skibidi Toilet จากช่องคุณ dom studio ซึ่งมีการปล่อยคลิปใหม่ล่าสุดเป็นการรวม อี พี แบบซีซั่นที่ แปด นั่นเอง มีน้องๆหลายคนกระซิบบอกผมว่ามันมีการเพิ่มฉากลับหรือว่า Secret Scene เข้ามาด้วย ในวันนี้เราจะไปดูกันหน่อยว่า Secret Scene ที่ว่านั้นจะเป็นยังไงนั่นเอง ซึ่งก่อนที่เราจะไปเริ่มกันฝากทุกคนกดไลค์ฝากทุกคนกดแชร์ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ MOBYDICK Channel กันไว้ด้วย และถ้าทุกคนกดเรียบร้อยแล้วเราก็ไปดูกันเลย มาทุกคนเรามาดู อี พี ใหม่ล่าสุดจะบอก อี พี ไม่ได้ดิต้องบอกว่าซีซั่นใหม่ล่าสุดของคุณ dom studio
Control time are the last
แปลกดีไปถึงผู้ควบคุมเวลาแต่กลับมาสาย ยังไงเดี๋ยวผมจะขึ้นซับไตเติลไว้ให้นะว่าเขาคุยอะไรกันบ้างครับ มาแล้ววะ คนจากโลกอนาคต ในที่สุดฉันก็ตามตัวพวกนายได้ครบทุกคนสักที
The loop is no more.
โอ้ตัวมันเท่ว่ะ ลา clock man จากโลกอนาคต
Can't do anything about it.
Drop the act. You know we're not bad people.
Good people do bad things.
With good reasons.
Then what are those fucking reasons?
You wouldn't get it. Sorry, but there's no point to explain it. But I assure you whatever we did and will do is for the sake of our friend's future.
Let's just say you can't expect us to stop.
สมมุติว่าถ้านายหยุดพวกเราไม่ได้ล่ะ ดูเหมือนว่าพวกนายจะยังไม่เข้าใจ ฉันไม่ได้มาที่นี่เพื่อโน้มน้าวอะไรพวกนาย แต่ฉันมาเพื่อกำจัดพวกนาย ว้าวอย่างเท่ เอาว่ะ เชดเอาเรื่องจัด เอายังไง
Ridiculous.
ช่างน่าตลกสิ้นดี
I'm the source of
ข้าคือแหล่งพลังงานทั้งหมด แบบนี้นายคิดว่าจะมีโอกาสชนะอยู่บ้างไหมล่ะ
Something's wrong with y'all. You don't belong here.
พวกนายไม่เคยเป็นส่วนหนึ่งของแผนนี้ด้วยซ้ำ
This is not over.
แค่นี้มันจะไม่จบหรอกนะ เอาแล้ววะ
Who's gonna report this to him?
Nah, I can go for a good meal. Oh, let's go so good.
ไปหาของกินกัน โอ้ย ยังไม่เจอฉากใหม่นะ คือหลักๆคุณดอมแม่งทำเดือดขึ้นทุกทีอะ แม้จะออกทะเลไปบ้างนะ มาแล้ว skibidi หน้าเหมือนเทอร์มินาเตอร์เลย ยิงหน้าไหม้ให้หมด ไฟโด เชดโด เอาไงต่อ ใครมานะ อุ้ยใส่ติดป่ะ ใช่ไง เซติส skibidi toilet มาแล้วทำตาเหล่แล้วทำตาเหล่แล้ว <laughs> ทำตาอย่างกับเดอะล็อก เห็นแวบๆอยู่แถวนี้เอ๊ะนั่นมันตัวอะไรอุ้ย โดนใช่ไหม โดนใช่ไหม ใครกันนะ มาแล้ว พี่ใหญ่ camera man เชดโด โอ้ยแล้วมี missile สารพิษ โอ้โหแล้วปืนใหม่แม่งอย่างเท่อะ ดูดมาแล้วยิงต่อ บอกเลยว่าเลเซอร์จัดเต็ม เต็มหน้าไปหนึ่งที โอ้แต่ว่า หน้ามันไม่มีรอยเลือดเลยอ่ะโอ้ยอาวุธมันเยอะว่ะไอ้ด็อกเตอร์อ่ะ นี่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 พลังแม่เหล็ก เฮ้ย ลมเป็นแมทิก เต็มเบ้ง หยุดไว้ได้ทันเวลา ข้ามศพฉันไปก่อนถ้าแกคิดจะทำอย่างนั้นไอ้ด็อกเตอร์ มาเว้ย พี่เบิ้มกับพี่ใหญ่ อุ้ยนางเจอัลฟา
You're starting to get better, old man.
อาการดีแล้วเหรอตะแก แกว่าใครตะแก จะเกไปดีจะเกไปดีจะเกไปดี <laughs> หุบปากนะ
You've become pretty bold,
ดูเหมือนว่านาย
haven't you?
จะดูมีความกล้ามากขึ้นนะ
That drill Titan is hopeless. As long as he keeps holding back, he's of no use.
พูดถึงไททันดริลแมน
Well, I guess it's better than having him against us.
กับความต่อต้านในเรื่องของจิตใจ
Besides, I don't need him anyway.
มาแล้วของ ทำเสริม
Took me long enough to prepare my master's favorite toy.
ของเล่นชิ้นโปรดของนายท่าน
Behold, the Counter Titan!
เขาเจอใช่ฉัน ตัวแม่งอย่างกับเอเลี่ยน โอ้ยดูมือดิ เหมือนนี่มากเลยเอาตรอน ในเรื่องไอออนแมน ดูดิ แม่งมาแบบ สมกับเป็น titan ของเจ๊ปันม่วงเลยตัวม่วงมาเชีย ร่างอย่างใหญ่ อู้ คอยกัน <laughs> เอาว่ะ
The hell you think you're doing?
บ้าไอ้แกคิดว่าแกกำลังทำอะไรอยู่ ไม่รู้กูไม่ได้คิดกูไปก่อนละ <laughs> เอาละเว้ยพอโถส้วมไม่ยอมอยู่แต่อาได้ของเจมันม่วงละ
Whatever. We were planning to eliminate all the species anyway.
แผนการของข้าก็คือการล้างเผ่าพันธุ์พวกแกทั้งหมดอยู่ดี จะไม่มีใครได้รอดออกไปมาแล้ว เฉตัวมันใหญ่มากเลยอะ น่าจะพอฟัดพอเวียกับ titan ดริลแมนอะ โคตรใหญ่ โอ้ยเป็นงานกลางอกดูกี่ทีก็มัน เอาดี เอาดีอุ้ยมันรับขวานได้ด้วยเอ้ยขอได้ด้วย เอาแล้วไง ดาบเอเดจอก็เอาไม่อยู่ฟันแม่งไม่เข้าอ่ะ scan complete เอาแล้ว มัน generate มาเป็นทางด้านของอาวุธของฝ่ายตรงข้ามได้นี่ไงดาบเอเดจอกับค้อน Warhammer ไม่ใช่ตัวมันดุมาก เอาห่างฟาดไปหนึ่งที โอ้โหแล้วแม่งคือแบบตัดค้อนขาดไปเลย ดุเกิน เอาแล้วป่านี่ เล่นมันเลย โอ้โหเอาไว้อยู่อ่ะ อีกแล้ว มีสว่านจอของ titan ดริลแมน นี่เนี่ยสับไปหนึ่งที สับไปโอ้โหแล้วตัดไม่เข้าเลยว่ะ เรียบร้อยโดนจอตัดไปหนึ่ง คือโลกใบนี้ไม่น่าจะมีมนุษย์อยู่หลงเหลือแล้วตีขนาดนี้ โอ้แล้วจอร่วงลงไป โหดเกิน สับไปหนึ่งที นี่ไงมัน generate มาเป็นจออีกแล้วเนี่ย เวรกรรมงานเข้า จอดำ โอ้ยรอดไปนะ ไหวอยู่ไหวอยู่ โหแล้วจอแตกไปเลย เรียบร้อยแล้วไง วิชานี้ใครเห็นก็ว่าแตก รอดยากมากอ่ะ โอ้ยยิงซ้ำไปหนึ่งทีไม่ต้องลุกขึ้นมา คนที่ว่าเก่งที่สุดอย่าง titan tv man ก็จะเอาไม่อยู่เหมือนกันนะ แผลเข้าไปอืด ระเบิดเบิ้มอ่ะ ทำอะไรสักอย่าง titan camera man เอาแล้วว่ะ ดวงตาสีแดง นี่ต้องมาช่วยไปก่อน ยังไงไม่รู้แหละ ต่อยไปทีต่อยไปที ตุยทอง มันดอด jetpack มาทุบเลย จะบ้าเอ้ย เอาว่ะ hoverboard ไหวชิว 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 เอาเรื่องไหวชิว ตุยทองลงไป จับกดลงพื้นเลย โอ้แต่ว่า titan ทีวีแม่งไม่ไหวจริงว่ะ อาการหนัก ต่อยไปดิอู้มันรับได้ด้วย คือห่างแก่พลังงานนิดเดียวอ่ะโอ้แล้วมันแทงไม่ยั้ง อ้า อ้า เอาแล้วไง ตัดหัวมัน เออเรียบร้อย โหสะบักสะบอม โอ้ my god มันยังไม่ตุย มันเอาหัวมาต่ออย่างกับจิ้งจกฮัลโหล แม่งเอ้ย สู้ยังไงวะเนี่ย โอ้โหแล้วคือแม่งช็อตไปทั้งตัวแล้วอ่ะ เฮ้ยเอาวะดาบเอเด จอน
Oh, what an epic fail.
นี่ก็ถือว่าเป็นความล้มเหลวครั้งยิ่งใหญ่ของพวกนายนะ
I'm impressed.
ฉันละประทับใจซะ จริงๆ
Now can you die?
เอาเป็นว่าตอนนี้ พวกแก
We've got an Earth to conquer.
พร้อมจะตายกันแล้วหรือยังล่ะ ใครจะตาย วันตายไม่ใช่วันของพวกเราวันนี้ อู้ยมาแล้ว ดาบสีทองอันนี้ เป็นใครไปไม่ได้แน่นอน โอ้ยคือโคตรเอาอ่ะ มาว่ะ titan clock man พี่ใหญ่ฝั่งนาฬิกา หน้าเวอร์ไปเลยเจมันม่วงอ่ะ ดู <laughs> คือตัวต่างกันเยอะเกิน มา โอ้ย แก ไม่รอดแน่ เข้ามาสิ
No, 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 no!
ไม่ ไม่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 
Counter!
เคาน์เตอร์
Activate your rage mod!
เปิดโหมดพลังงานความบ้าคลั่งเดี๋ยวนี้
Now!
เอาแล้ววะเปิดพลังขั้นสุด โอ้ย กระโจนมาเป็นหมาเลยฮัลโหล
<laughs> Oh, it doesn't matter how many times you try, the counter will always.
เรียบร้อยเคาน์เตอร์จะอะไร เคาน์เตอร์จะอะไรอยู่นี่อยู่ข้างหลัง แค่เพียงกระพริบตาเดียว <laughs> อืม เรียบร้อย ดูดิว่ารอบนี้มันจะต่อยังไง หันขนาดนี้ โอ้โห เอาดาวอุ้ยมาแล้ววุ้ม คือตัวกระจ้อยนี่ทำซ่านะอัลฟา
My master will make you pay.
นายท่านของข้า
You
จะทำให้แกต้องชดใช้
have no idea who you're messing with!
แกไม่รู้หรอ กว่าพวกแกกำลังเล่นอยู่กับ ใคร เพื่อชิป clock man เพื่อ normal dew man และ normal all man และในทุกๆคน ที่แกเคยฆ่าเข้าไป โอ้เรียบร้อย ยกมือก่อน เอาวะ ทำไงได้บ้างอะ สิ้นลมแล้วมั้งล่ะ โอ้โหแล้วดูการสะบัดดาบ โอ้โหนี่มัน Time Stone ชัดๆย้อนเวลากลับมา รักษาการบาดเจ็บทุกอย่าง อือหืออย่างเท่ โคตรโหดโคตรอันตราย เชดโด เอาว่ะ ไอ้เคาน์เตอร์ titan มันยังไม่หมดฤทธิ์ โอ้แล้วมันวิวัฒน์อาวุธของตัว titan clock man มาด้วยนะ สะบัดทีเดียวอยู่อ๋อหยุดเวลา นึกว่าจะสะบัดทีเดียวอยู่ ทุกคนโดน freeze ไปหมด เหมือนกับชอลิวเฮียงตะวัดกระบี่ มันไม่เหมือนดาบอัศวินมากกว่านะอู้ยระเบิดไป อ้าว พังด้วยเหมือนกัน ไอ้เครื่องแบบควบคุมเวลามันพังเหรอ เกิดอะไรขึ้นน่ะ ไปละไม่อยู่ละแต่ถ้า tv man ยังไม่เจอฉากลับเลยนะเนี่ยรออยู่เนี่ย เอาวะ บอกเลยว่าพี่ซ่อมได้น้อง เอาเรื่องเกิน ใครจะต่อกรเขาได้ล่ะทีเนี้ย โอเคชิคกี้พาย เฮ้ยจะซ่อมยังไงล่ะ ฐานพังซะขนาดนี้ ช่วงเวลากลางคืน นี่ไง มันแบบมันโดนตัดตัวก็จริงนะ แต่ว่าแบบ มันจะมีทางด้านของเป็นแมงมุมเป็นเหมือนตัวที่ติดเชื้อตัวที่แพร่เชื้ออยู่อะ เอาละเว้ย บุกฐาน ไปช่วยทางด้านของดิวแมน เอ้ยดิวแมน เฮ้ยมีเปลี่ยนเพลงด้วย มันไม่ใช่เพลงนี้ดิ ตอนแรกมันไม่ใช่เพลงนี้ คุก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  เอาว่ะ มีเปลี่ยนเพลงด้วยว่ะคุณดอม เหมือนจริงๆนะ Fast Five อะ Fast and Furious อะ เอาละเว้ย Assassin Drillman ได้เวลาบวกโอ้ยเขาเรียกว่าปืนอะไร ปืนที่ติดรถแบบเนี้ย รัวมาชะ ได้เวลาบูแล้วพี่หล่อ นี่แหละพี่หล่อเท่ จูย เจาะอัวไปหนึ่งที บึ้มไป จัด missile มาได้อยู่นะ โอ้ยคอนเทนเนอร์ โอ้ยตัวนี้แม่งตัวแม่งโคตรใหญ่อ่ะ เหมือนแบบ Skibidi เล่นกล้าม อู้ เอาสว่านจิ้มไปที่นี่เป้าไปหนึ่งที โอ้ยโดนเหยียบคอ งานงอกแล้วไง ทำอะไรสักอย่างดิ โอ้กอด มาแล้วไง จิ้ม โอ้ย มายังไงนี่เลยอะไรนะ นาตาชาโรมานอฟ แตกไปอีกหนึ่ง โอ้ย เรียบร้อย อย่าลำเลียงคือจะร่วงแล้ว จัดการตัวรถคอนเทนเนอร์ก่อนไหม โอ้โหแล้วคือจะมาอยู่ๆมันก็ตกอ่ะ เรียบร้อย ถ้าไม่ดิ้นออกมานี่นะบอกเลยว่าไม่รอดแน่นอน รถไฟมา เอาแล้วไง หายขาติด รอดไหม มาอย่างเท่ คิริโตะคุง พันเจอร์ camera man โอ้ ใส่ชุดสีดำแบบเข้มขรึมเข้มขรึม เอาเรื่องจัดจัด โล่งอกไปที มุ่งหน้าเข้าสู่การรบครั้งสุดท้าย Skibidi Toilet Base หนึ่ง เฮลิคอปเตอร์ ไปว่ะยานลำเลียงวุฒิสองก็มาแล้ว มันน่าจะเป็นศึกครั้งใหญ่แน่นอนอะที่ทางด้านของ Skibidi Toilet Base หนึ่งอะ เอาเลย ยังไง หยุดเวลา นี่ไง แค่หยุดเวลาก็ไม่มีใครทำอะไรมันได้แล้ว แต่ไม่รู้ว่าพวกแบบแม่เหล็กจะทำอะไรกับทางด้านของ titan clock man ได้หรือเปล่านะ สวบ เรียบร้อย พวกนี้ก็จะเป็นฉากที่เราเคยดูกันมาแล้วนะครับ ถึงเวลาถอยทัพกันแล้วเลย โอ้โอ โอ้โอ มาอย่างเร็ว เรียบร้อยไม่น่ามีใครรอดละ พวกลำโพงอย่าบอกนะอัปเกรดอะ เหมือนเดิมครับข้อความเดียวกันนะครับมุ่งสู่สถาการรบครั้งสุดท้าย Skibidi Toilet Base หนึ่ง โอ้โห น่าจะได้แบบแรงบันดาลใจมาจากไอออนแมนแน่นอน คือแบบเหมือนไอออนแมนมาก เอาว่ะ พี่เบิ้มพี่ใหญ่ โอ้โหแล้วคือเผาไหม้ไปหมด เอาไงต่อ ได้รับข้อความให้ไปที่ Skibidi Toilet Base หนึ่ง เราไปจบเรื่องนี้กันเถอะ Let's go อืมใช้ teleport ได้ดีว่า นี่ไงฉากที่อัปเกรด คาดการณ์ว่าได้เป็นทางหน้าของ titan Speaker Man นะถ้าเกิดดูจากแกนพลังงานกลางอกอ่ะ มันน่าจะใช่ โยนทิ้งแบบอะไรสักอย่างเชดโดเอาเกรดสำเร็จ เอาต่ออะไรอ่ะ ฉากใหม่เหรอเฮ้ยฉากใหม่ เอาว่ะจะเรียกว่าอะไรดีอ่ะ ฮานะ ฮานะ ชิวเกิน อย่าบอกนะทำข้าวผัดอ่ะ เฮ้ยไปเหมือนเบคอนวะ เฮ้ย ผู้ชายทำกับข้าว เอาไปให้ใครอ่ะ เอาอาหารมาให้ใครวะ มีคนอยู่ใต้ผ้าห่มเว้ยทุกคน เอาเลย ใครกันนะ ให้เข้าสู่การต่อสู้ครั้งสุดท้ายเหมือนกัน เหมือน ใครสักคนอยู่ใต้ผ้าห่มอ่ะ ใครวะ เอาแล้วไง ฉากใหม่นะเมื่อกี้มีฉากใหม่มาแล้วตอนหนึ่งไม่รู้ว่าจะมีกี่ตอน ซีเพน ไอ้ทหารไปสู้สิ แกจะมากลัวอะไรอยู่ตรงนี้ มันก็ต้องมีบ้างนะคนที่ขี้กลัว ไอ้ วาย พี โอ วี โอ้ย คือบอกเลยว่าแหลกลานอันนี้ยังไม่ถึงทางด้านของ Skibidi Toilet Base หนึ่งนะ น่าจะอยู่ในช่วงของระหว่างทางอูโอ มิวแทนโอ้ยมาว่ะ เอ้ย เอาเรื่อง แล้วตัวแม่งเหมือนกันเลยนะ ใช้อาวุธก็คล้ายกัน เดี๋ยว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  แม่งอยากเบื่ออะ โอ้ยสี่เพนมารับเอาไว้ ตัวนี้ไม่ใช่ทางด้านของ titan นะครับ โอ้ย skibidi skibidi toilet โดนกระชากมาแบบยาวๆ โอ้ยดุว่ะ คอมโบโด skibidi toilet อยากเดือด เอาระเบิดไปกินไอ้หนู บูม แล้ว พี โอ วี แบบว่าไม่ไม่กลัวตายเลยอ่ะ โอ้ยยิงมายังรอดอยู่ เอาแล้วไง อะไรเฮ้ย Normal Drill Man ที่แขนมันแบบว่าเป็นแขนยืดได้ ป่าดีป่าดีโหดเหรอโหดเหรอครับ เรียบร้อย โคตรขี้โกงอ่ะตัวเนี้ยโหดจัด เอาวะ รถถังก็มา มุ่งหน้าเข้าสู่ Skibidi Toilet Base หนึ่งเหมือนเดิม แต่ระหว่างทางในการต่อสู้ก็สูญเสียกำลังพลไปเยอะนะ โอ้โหรถถังยังมาอีกเหรอ อะไรสักอย่างดิ สักอย่างดิ โอ้ มาแล้วแล้วก็มาแล้วแมน ผ่านมาเจอวันดี ตอนแรกนี่คือร่างสะบักสะบอมมากตอนนี้คือแบบร่างแบบกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว ไปต่อไหมล่ะโอ้ยอย่างเยอะ มาแล้วไงวินาทีเดียววุบเดียวอ่ะวุบเดียวคือ titan clock man คือจัดการเรียบอ่ะ โคตรโหดโคตรอันตราย เอาจับมือว่ะเออเออเอออันนี้เขาบอกว่าเบิร์ดฉากสไปเดอร์แมนใช่ไหม นี่โคตรเอา ไปลุยต่อ ไปช่วยทางด้านของ titan เดลแมนเอ้ยดิวแมนธรรมดาไม่ไม่ใช่ titan กิ้งหลุมหลุม อย่างเยอะอย่างเยอะ โอ้ยฉากใหม่วะ เฮ้ยทุกคนฉากใหม่ เหมือนมันซ่อม อะไรสักอย่างอ่ะ เอ้ยนี่มันกองทัพพวกถอดส้วมนี่ โหแล้วมันมีทางด้านของหุ่นเหมือนทางด้านของแม็ก camera man ด้วยอ่ะ เอาแล้วไง G-Man เชดโด แล้วก็จบไปที่เรียบร้อยครับสำหรับโลกคู่ขนาน Skibidi Toilet จากช่องคุณ dom studio มีการปล่อยซีซั่นที่ แปด ออกมาไปที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมกับมีการเพิ่มฉากลับอีก สอง ฉากนั่นเอง ตอนนี้เรายังไม่รู้นะว่าคนที่แอบอยู่ใต้ผ้าห่มนั้นเป็นใคร และทำไมทางด้านของ camera man ตัวที่ล่องหนได้ จะต้องทำอาหารมาให้โดยตลอดเลยนั่นเอง ส่วนอีกหนึ่งฉากนั้นก็จะเป็นฉากที่ทางด้านของกองทัพ Skibidi Toilet ทำการอัปเกรดร่างกายให้กับทางด้านของ G-Man นั่นเองครับ เดี๋ยวเราคงจะต้องรอดูใน อี พี ต่อไปครับว่า G-Man Toilet เมื่ออัปเกรดร่างกายเรียบร้อยแล้วจะมีความโหดแค่ไหน จะสู้กับ titan clock man ได้หรือเปล่านั่นเองครับ วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ฮะเพื่อนๆมีทฤษฎีอะไร สามารถคอมเมนต์บอกผมใต้คลิปได้เลยนั่นเอง วันนี้ผมน่าจะจากลาทุกคนไปแล้วจริงๆ bye bye สวัสดีครับ ปิ้ว